สวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องของการสร้าง โมเดลของเฟรม ลงไปบน SketchUp กันนะครับอาทิเช่นเฟรมของหน้าต่าง นะครับ pattern ของ curtain wall cladding อะไรก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งการทำแบบนี้มันจะเป็นการเพิ่มรายละเอียดลงไปในโมเดลให้มันดูสวยงามขึ้นนะครับ จริงๆ เราสามารถใช้ขั้นตอนพื้นฐานของ SketchUp ในการสร้างโมเดลพวกนี้ได้ โดยการใช้ offset push pull อะไรก็แล้วแต่เพื่อสร้างให้เกิดเกิดเฟรมเหล่านั้นนะครับแต่นี้มันมี extension ที่น่าสนใจที่จะช่วยให้พวกเราทำข้อมูลที่เป็นโครงสร้างที่เป็นเฟรมแบบนี้ง่ายมากนะครับ แล้วก็มีอยู่ สอง ตัวนะครับ ชื่อว่า ตัวแรกก็คือชื่อว่า Latticeizer นะครับ แล้วก็ตัวที่ สอง ชื่อว่า Lattice Maker อันนี้ของ developer ชื่อคุณติ๊กเนี่ยนะครับ TIG เนี่ยนะฮะเขาก็สร้าง extension เหล่านี้ไว้ให้เราใช้นะครับ โดยที่มันมีรายละเอียดปลีกย่อย แตกแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ หน้าที่คือการสร้างเฟรมเหมือนกัน ทีนี้มาดู กระบวนการนิดหน่อยก็คือว่าข้อแตกต่างระหว่างตัว ตัว Latticeizer กับ กับตัว ตัว Lattice Maker ก็คือว่าตัว Latticeizer นั้นเราต้องทำงานข้อมูลที่เป็นกรุ๊ป นะครับ ส่วนตัว Lattice Maker นั้นทำงานกับ ระนาบที่เราเลือกไว้เท่านั้นเองนะฮะ โดยที่เมื่อเราสร้างเฟรมเกิดขึ้นบน pattern ที่เราสร้างขึ้นแล้วเนี่ยยังสามารถจะสร้างส่วนที่เป็น panel ซึ่งเราอาจจะกำหนดวัสดุเป็นกระจก หรือเป็นแผ่นทึบตันให้ดูเหมือนเป็นโครงสร้างของ wall cladding ทั้งหลายแหล่ก็ได้นะครับ เรามาดูตัวแรกก่อนคือ Lattice Maker นะครับ ผมจะลองเริ่มต้นง่ายๆ โดยการเขียนเส้นโครงขึ้นมา ผมจะเขียนง่ายๆจากเส้นสี่เหลี่ยมธรรมดานะครับ แล้วก็ผมจะเขียนในแกน ในที่นี้จะเขียนในแกน y นะครับ สมมติมี pattern สักอัน เป็นผนังขึ้นมาเฉยๆแบบนี้ สิ่งที่เราทำก็คือเราสามารถจะลากเส้น ตัดไปตัดมาเพื่อสร้างให้เกิดตัว เฟรม แบ่งแยกกันนะครับ ผมจะลองสร้างแบบ random นิดหน่อย นะฮะโอเค สมมตินี้แล้วกัน นี้หลังจากแบ่งเสร็จเรียบร้อยนะครับ เรามีระนาบซึ่งแบ่งอยู่ ขั้นตอนถัดไปก็คือเลือกระนาบทั้งหมดเหล่านี้นะครับ แล้วก็ไปที่เมนูปกติจะอยู่ที่ extension นะครับ แล้วใน extension เนี่ยเจ้าตัวที่ผมติดตั้งไปทั้งสองตัวแล้วนี่คือ Latticeizer กับตัว Lattice Maker นะครับ นี่ผมจะเลือกตัวนี้ก่อน Lattice Maker ใน Lattice Maker เนี่ยจะเริ่มต้นก็คือมีกำหนดความกว้างและความลึก ของเฟรมในช่องของ width กับ depth นะครับ ในที่ที่ผมจะทำเป็นต่างกันนิดหน่อยเพื่อเห็นค่ามันนะครับ อันนึงเป็น ห้า เซนอีกอันเป็น สิบ เซน อันถัดไปคือ panel inset panel inset ก็คือตัว panel ที่อยู่ตรงกลางเนี่ยเราต้องการให้มัน ยุบลงไปเป็นระยะทางเท่าไหร่ ในที่นี้ผมใช้ ห้า เซนไว้ก่อนนะครับ ถัดมาคือ panel thickness นะครับ panel thickness คือตัว panel เนี่ยเราสามารถจะทำให้มีความหนาก็ได้นะครับ หรือถ้าเราใส่เป็นศูนย์มันก็จะกลายเป็น panel แผ่นเดียว ซึ่งในกรณีที่เราจะอุปโลกว่ามันเป็นกระจกในโมเดลที่ไม่อยากให้มีความซับซ้อนของของ surface เนี่ยเราก็ตั้งเป็นศูนย์ไว้ก่อนก็ได้นะครับ ถัดไปคือ lat lattice material ก็คือตัว frame เนี่ยนะครับจะใช้วัสดุอะไรนะครับ ในที่ที่ผมจะเลือกเป็นสีขาวไว้ก่อนนะครับ ถัดมา panel material เนี่ยเราสามารถจะเลือกได้ว่าจะเอาเอา material อะไร ซึ่ง material ที่เราเห็นอยู่ใน list อันนี้คือ material ที่เราโหลดไว้แล้วใน SketchUp นะครับ ถ้าเราอยากได้แบบอื่น ซึ่งไม่มีอยู่ใน list เราก็โหลด material นั้นเข้ามาใช้ก่อน แล้วหลังจากนั้นก็จะเห็นใน pop up นี้ ถ้าเราไม่อยากมี panel เราสามารถจะเลือกเป็น none นะครับ มันก็จะสร้างแต่ frame แล้วก็จะ panel ก็จะโบโบไป ผมจะเลือกเป็น glass ไปก่อนนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดโอเค สังเกตดูนะครับเขาจะสร้าง frame ให้ทันทีนะฮะ นี้ได้เลยนะครับ ผมจะ คัดลอก อันนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะ undo นิดนึง แล้วก็ จะ copy อันนี้ไว้นิดนึงก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะลองอีกตัวคือ Latticeizer มาเทียบกันนะครับ ในนี้ผมจะลองสร้างอันนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ Lattice maker ผมใช้ค่าเดิมนะครับ โอเค อันนี้จะเห็นว่าตัวอย่างที่ Lattice maker สร้างขึ้นนะครับ จะสังเกตเห็นว่าในแต่ละ ส่วนของ panel เนี่ยเขาจะสร้าง frame เข้าไปข้างใน สิ่งที่เกิดขึ้นเราจะสังเกตเห็นว่าตัว frame ตรงกลางมันกลายเป็น frame สองชิ้นต่อกันนะครับ ทีนี้มาดูกรณีที่ผมใช้ อีกตัวหนึ่งคือ Latticeizer นะครับ ใน Latticeizer เนี่ย เนื่องจากว่า Latticeizer ต้องการข้อมูลเป็นกลุ่ม สิ่งแรกที่ผมทำคือผมเลือกชิ้นส่วนเหล่านี้แล้วก็สร้างเป็นกลุ่มก่อน หลังจากนั้นเราก็ไปเลือกนะครับ extension แล้วก็ Latticeizer เหมือนเดิมนะฮะ dialog จะคล้ายกันนะครับ ก็คือเริ่มต้นก็มี lattice width กับ depth ก็คือความกว้างของ frame กับความลึก ในที่นี้ผมจะลองให้ความลึกมันต่างกัน คล้ายๆ กรณีที่เราใช้ lattice maker เมื่อกี้นี้ lattice color นะครับคือสี สมมติผมใช้เป็นสีขาวเหมือนกันนะฮะ ถัดมา panel color นะครับ เราจะใช้สีอะไร ในที่นี้ผมก็จะใช้ glass เหมือนกันนี่แหละ นะครับ ในกรณีของ panel color หรือ pan color นี่ครับ เราสามารถที่จะเลือกเป็น no pan ได้ เวลามันเลือกเป็น no pan ปุ๊บ หมายความว่ามันก็จะไม่สร้าง ตัว panel ตรงกลางนะครับ เลือกเป็น glass เพื่อให้เหมือนกันนะฮะ อีกกรณีคือ keep original outline คือหมายความ outline ที่เราเขียนเนี่ยจะให้มันคงไว้ก็ได้นะครับในที่นี้ผมจะเลือกเป็น no ไว้ก่อน เพื่อจะดูความแตกต่างระหว่าง lattice maker กับ latticeizer แล้วก็โอเค สังเกตดูนะครับ เราได้ต้นแบบเหมือนกัน แต่คราวนี้กรณีของตัวข้างขวาเนี่ยคือ Latticeizer ข้างซ้ายคือ Lattice Maker นะครับ จะเห็นว่าตัวตัว Latticeizer เนี่ยนะครับเขาก็จะแบ่งครึ่งของเฟรม เพราะฉะนั้นเฟรมทั้งหมดมันจะเท่ากันหมดนะครับ อันนี้ก็จะได้ผลที่ต่างกัน นะครับ บางคนก็ชอบตัว Latticeizer มากกว่าเพราะเรา control frame size ให้มันเท่ากัน ส่วน Lattice Maker นั้นอาจจะมองได้ว่าเป็นการสร้างเฟรมที่เป็นลักษณะที่อาจจะเป็นเฟรมที่มีเฟรมกระจกอยู่ข้างใน มีกรอบบานอะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้คือข้อแตกต่างที่เกิดขึ้น นะฮะ ผมจะลองดูอีกอันหนึ่งยกตัวอย่างเช่น เราจะลองสร้างง่ายๆ ตัวเดิมนะครับ ผมจะลอง undo ไป เสร็จแล้วคราวนี้ถ้าคงเฟรมไว้ ผมเลือกเลือกเหมือนเดิมนะครับ เนื่องจากอันนี้เป็นกรุ๊ปแล้ว ผมใช้ Latticeizer เหมือนเดิม แต่คราวนี้ Original เนี่ย ผมเลือกเป็น yes ให้มัน keep ไว้นะครับ แล้วก็โอเค เราจะสังเกตเห็นดูเผินๆคล้ายกันนะครับ แต่จริงๆ แล้วไอ้เส้นตัวนี้มัน embed อยู่บน ผมจะลอง edit อันนี้ดู เส้นนี้จะอยู่ในนี้เห็นไหมฮะ นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราต้องการให้ผลหรือ effects ออกมาเป็นยังไง ของทั้งสองกรณีนะครับ อีกอันหนึ่งซึ่งซึ่ง เป็นข้อแตกต่างระหว่าง plug-in หรือ extension สอง ตัวนี้ก็คือตัว ในกรณีที่เรามีโมเดลซึ่งเป็น curve นะครับเราไม่สามารถจะใช้ latticeizer ได้นะครับ latticeizer จะใช้กับ ระนาบแบนเท่านั้นนะฮะทีนี้เรามาดูว่าถ้าเราเจอโมเดลที่มีความโค้ง ผมจะลองเขียนง่ายๆนะครับ เริ่มต้นผมจะลองเขียนเฟรมง่ายๆนิดหนึ่งนะฮะ แล้วเสร็จแล้วก็ใส่ curve ไปนิดหน่อย นะครับ แต่ก่อนที่เราจะเขียน curve เราต้องเข้าใจว่า latticeizer นั้นเอา edge ทั้งหลายแหล่มาใช้ในการหรือ lattice maker ก็ตามนะครับเอา edge ทั้งหลายแหล่มาแบ่งนะครับ เพราะฉะนั้นในกรณีที่เอา edge มาแบ่งตอนที่เราจะเขียนเส้นโค้งอาทิเช่นเป็นเป็น arc หรือเป็นอะไรก็แล้ว แต่เราต้องแน่ใจว่าจำนวนของเส้น รอยต่อหรือ segment ของ arc นั้นมันไม่มากจนเกินไปนะครับ ในที่นี้ผมจะลองแก้ไข segment ของ arc ไปนิดหน่อยนะครับ ผมจะใช้สักแค่ หก แล้วกัน นะครับ ถัดมาจะลองเขียนดู arc ตรงนี้ใหม่ โอเคนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน เสร็จแล้วผมจะลบอันนี้ทิ้งไปนิดหน่อย แล้วก็ push pull มันขึ้น ในกรณีที่เราเป็น curve แบบนี้นะครับ อันเนี้ยเราจำเป็นจะต้องใช้ lattice maker ทำผมจะลองดูให้มัน ซับซ้อนนิดหน่อยด้วยการขยับ ตัวนี้ให้มันกลายเป็น ระนาบที่เป็น slope แบบนี้ นะครับ โอเค ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือในเฟรมแบบนี้ถ้าผมจะให้พวกเราดูตัว hidden geometry นะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้มันเกิด segment ตัวนี้ขึ้น ซึ่งเวลาที่ latticeizer มันทำเนี่ย มันก็จะแบ่งระนาบไปตามนั้น ผมจะลองดูก่อนนะครับ ใช้ lattice maker นะครับ เริ่มต้นเราก็เลือก ระนาบเหล่านี้นะครับ เอาล่ะ เสร็จแล้วผมก็เลือกเครื่องมือ Lattice Maker นะครับ ผมจะใช้ค่าเดิม ค่าเท่าอันนี้นะครับ แล้วก็วัสดุเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็โอเคไป สังเกตดูนะครับ เราก็จะได้เฟรมแบบนี้เห็นไหมฮะ ซึ่งอันนี้ Lattice ทำไม่ได้นะครับ Latticeizer ทำไม่ได้นะ ต้องใช้ Lattice Maker ทำนะครับ แล้วเราก็จะได้เฟรมเร็วๆแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ พอเห็นไอเดียนะฮะ ผมจะลองอีกตัวอย่างหนึ่ง สมมติเราจะมาออกแบบให้เป็น facade cladding facade ง่ายๆนะครับยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าผมก็เขียนสี่เหลี่ยมง่ายๆอันหนึ่งขึ้นมา เขียนในแนวแกน y นะครับ ขึ้นมาเป็นอย่างนี้ สมมติเราจะลองเขียนหน้าต่างง่ายๆนะครับ เราจะเขียนตัว panel ที่เราจะทำเป็น cladding นะครับ ไม่ใช่หน้าต่างขออภัย สมมติว่าเริ่มต้นนะครับ ผมอาจจะแบ่ง pattern อันนี้นิดหน่อย แบ่ง pattern ตรงนี้นิดหน่อย แบ่ง pattern ตรงนี้หน่อยนะครับ สมมติอย่างนี้แล้วกัน นี่แบ่ง pattern ง่ายๆนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะทำอันนี้เป็นเป็น panel ขึ้นมานะครับ เหมือน cladding panel นะครับ เราก็เลือกทั้งหมด เราจะเลือก latticeizer หรือ lattice ก็ได้ lattice maker ก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมจะเลือกมาสักอัน เนื่องจากผมยังไม่ได้ทำเป็นกรุ๊ป เราก็จะเลือก lattice maker แล้วกัน แต่คราวนี้สิ่งที่ผมทำก็คือว่าแทนที่ผมจะใช้ panel นี้เป็น glass นะครับ ผมจะเลือก panel นี้เป็นสีอื่นนะที่เช่นกรณีสมมติว่าผมเลือก panel เป็นสีส้มแล้วกัน เพื่อให้เห็นชัดๆนะครับ แล้วก็ตัวเฟรมเป็นสีขาว ลองดูนี้ก่อนนะครับความหนาปล่อยไป ความหนาจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะครับ ในที่สมมติว่าผมใส่ความหนาไปเป็นสักจุดศูนย์สองห้าสมมตินี้แล้วกันนะครับ แล้วก็โอเค จะเห็นว่าผมได้ panel อย่างนี้ก่อน ซึ่งมันจะลึกเข้าไปเหมือนเหมือนหน้าต่างใช่ไหมครับสิ่งที่เราจะทำให้มันเหมือนลักษณะที่เป็น cladding ก็คือว่าเราก็จะใช้วิธี move อันนี้ออกมานะเนื่องจากมันเป็นกรุ๊ปอยู่นะครับ ผมดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วก็เลือกอันนี้นะครับ เนื่องจากตอนนี้ผมเขียนในแนวตั้งนะครับ ผมก็จะ move มันในแกน y หรือแกนเขียวให้มันปูดออกมานะครับก็ move นะครับผมก็ดึงในแกนให้มันออกมานิดหน่อย เราก็จะได้เหมือนคล้ายๆเป็น cladding panel นะครับ ถ้าเกิดว่ามันดูหนาไป ผมอาจจะ move กลับไปนิดหน่อยในแกน y นะครับ โอเค เราจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้เราก็ได้เหมือน curtain panel นะครับ เราจะแบ่งในกรณีที่มันเป็น pattern ตายตัวแบบนี้นะครับ แต่เกิด panel ผนังที่เราทำเป็น cladding มันใหญ่มาก วิธีการที่ที่จะ save memory ใน SketchUp ก็คือเราทำชิ้นเนี่ยครับให้กลายเป็น component แล้วหลังจากนั้นค่อย array มันไปนะครับ มันจะช่วยลดภาระของคอมพิวเตอร์ได้มาก ในขณะเดียวกันการเปลี่ยนสีต่างๆ ก็จะง่าย ผมจะลองทำให้ดูนะครับ ผมจะสร้างชิ้นนี้ให้กลายกลุ่มนี้นะครับ สร้างให้กลายเป็น component แล้วก็ตั้งชื่อเป็นอันนี้สมมติตั้งชื่อว่า cladding ศูนย์หนึ่ง แล้วกันนะครับ ผมจะปล่อย option ปกติไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ create ที่พอได้ หนึ่ง อันนะครับ ถ้าผมจะ copy มันไปนะครับนะครับผมอาจจะ copy ไปสัก สอง อัน สาม อัน โอเค อาจจะ copy ขึ้นก็ได้ แต่นี้ให้ดูไอเดีย นี้เนื่องจากว่าความที่มันเป็น component เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะ edit material นะครับ เช่น สมมติว่าตรงนี้ผมต้องการให้เฟรมตรงนี้มันกลายเป็นวัสดุอื่นนะครับ แล้วก็ลอง double click ดูนะครับ เข้าไป edit เหมือน edit component ธรรมดาใช่ไหมครับ แล้วก็เลือกวัสดุ มาจะเอากระจกมาใส่ตรงนี้ครับ จริงๆมันมี สอง ด้านนะครับ เพราะฉะนั้นมันต้อง edit ข้างหลังด้วยนะโอเค ตอนนี้มันมี panel อยู่ตรงกลางอีกอันหนึ่งนะเนื่องจากมีความหนานะครับ เราอาจจะต้องเข้าไปนิดหน่อย hide นิดหนึ่ง แล้วผมก็เทวัสดุลงไปเพิ่ม ผมเอา hidden geometry ออกนิดโอเคนะได้แล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็ un unhide นิดหน่อยเอาละครับนะจะเห็นว่าพอมันเป็น component เนี่ยข้อดีก็คือว่าเราสามารถที่จะเปลี่ยน pattern หรือเปลี่ยนไอเดียได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเค เราก็คงพอมองเห็นไอเดียของการนำเอา extension สอง ตัวนี้ไปช่วยในการสร้าง detail ให้เกิดขึ้นกับโมเดลนะครับในคลิปหน้าเนี่ย ผมก็ใช้ extension สอง ตัวเนี่ยไปสร้างเป็นโครง truss กันดูว่าจะมีวิธีการยังไงบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีก่อนนะครับ